ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะยังต้องตะเบา Limited ครับ ที่ เจ็ดสิบเก้า ของเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชครับและเมื่อสักครู่นี้ลำสีฟ้า หนึ่งหนึ่งเจ็ด นั่นคือในแบบหนุ่มสุดหล่อคุณวิลเลียมวันชัยฟลินจาก ที คิว เอ็ม Jet Ski Team by นาคอนครับ เก้าหนึ่งเจ็ด สีดำเหลืองซ้ายนั่นคืออรรถพลคุณสาครับ ที เจ็ดสิบ นะครับ พี่ออนธีรพงษ์พิมพาวัฒน์อีสานเจสกีอุบลอำนาจร้อยเอ็ดสารคาม สามสิบห้าชยพลคุ้มชยาอยู่สีสโมสรนนทบุรีเจสกีทีมที่สิบหกอรวรรณธีรพัฒน์พานิชที่หนึ่งสี่หนึ่ง ใช้เรือแข่งหมายเลขตองห้าครับคุณเกมดักศรีคงรัก โมโต้ที่สองครับในเรือแข่งลานาเบลลิมิเต็ด เรือนั่งขนาดใหญ่นักกีฬาในระดับมืออาชีพครับ
พุ่งตัวทะยานออกจาก gate start ครับ ตอนนี้ครับ
option ลายในเป็นดำเหลือง เก้าหนึ่งเจ็ด อรรถพลคุณสาแชมป์เหรียญทองนะครับนักกีฬาทีมชาติไทยจากเจสกีฟลอเรนซ์บายจอมพล ขึ้นมานำก่อนครับ option ทางด้านนอกครับเจ็ดสิบเอาแล้วนักแข่งเจ้าถิ่นครับคุณธีรพงษ์พิมพาวัฒน์อีสานเจสกีอุบลอำนาจร้อยเอ็ดสารคาม เอาละครับ นักแข่งทีมชาติระดับโลกทั้งสองคนมาเจอกันครับธีรพงษ์พิมพาวัฒน์นี่ก็นักกีฬาไทยที่คว้าแชมป์โลกกับประเทศไทยมาแล้ว
โอ้โห
ไล่บี้กับอรรถพลคุณสาเอาละครับเอาละครับ
หัวเรือนี่แทบจะขี่กันเลยครับ
เอาละครับแล้วเป็นพี่อ้นขึ้นมานำอันดับที่หนึ่งครับเอาแล้ว
ธีรพลขึ้นนำครับโอ้จังหวะนี้สวยงามครับ
โอ้สวยครับ
กัดไม่ปล่อยแล้วก็จิกติดเลยครับธีรพลพิมพาวัฒน์ครับ
แชมป์โลกลูกอีสานครับพี่อ้นธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ครับขึ้นมานำอันดับที่หนึ่งครับ
โดนแซงที่ไหนโดนได้ครับแต่โดนในถิ่นตัวเองนี่ยอมไม่ได้ครับ
replay จังหวะนี้นี่ครับโอ้โหสไลด์ขึ้นมาแล้วท้ายเรือขึ้นมาบังสวยงามแล้วตัดเลี้ยวซ้ายขึ้นนำเลยครับ
โอ้ขนาดอรรถพลยังเอาไม่อยู่แล้วครับ
โอ้โห
อรรถพลคุณสานี่ถือว่าเป็นยอดฝีมือแล้วครับเจอดอกนี้ของธีรพลเข้าไปก็ ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับ
โอ้แชมป์เหรียญทอง
ธีรพงศ์พิมพาวัฒน์ครับ
อย่างอรรถพลยังต้องยอมให้ครึ่งข้อนะเออ
ประกาศค่ะประกาศนะคะ
แข่งในบ้านนี่จี๊ดจริงๆครับโอ้โห
อันดับที่สามเป็นเพิ่มพลธีรพัฒน์พาณิชย์แล้วครับ
เอาเลยครับ
ลำนี้เป็นอรรถพลคุณสาครับเนี่ยครับ
โอ้โหเกมแบบนี้กองเชียร์ศรีสะเกษ
Thailand Expert
บีบหัวใจเลย ครับ
Super Stock สิทธิบอร์ดในเวลานี้ค่ะ หมดเวลาปฏิ
ลูกอีสานแชมป์โลกเจ้าถิ่นนำอยู่แต่ข้างหลังเขาก็สองแชมป์ แชมป์เหรียญทองแชมป์ประเทศไทยไล่บี้มาข้างหลังครับเอาละครับ เจ็ดสิบธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ผู้นำอันดับหนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ดอรรถพลคุณสาที่สองครับเจ็ดสิบเก้าเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชอยู่ในตำแหน่งอันดับที่สามครับ สามสิบห้าชยพลคุ้มทยาย สามสี่ห้าครับท่านผู้ชม อรพันธ์ธีรพัฒน์พานิชมาที่ห้าโอ้ย
โอ้โห ล้วนแล้วแต่ยอดฝีมือทั้งนั้นเลยครับ
โอ้
รุ่นนี้ครับ
ย
ดูกันยาวๆครับเกมนี้ครับไม่ได้จบง่ายๆแน่นอนครับ
มา หายใจลึกๆหายใจลึกๆกันท่านผู้ชม พี่ลงวิภาวัฒน์ครับเข้ามา option ทางด้านลายในครับยังคงรักษาผู้นำอันดับหนึ่งอัตพลคุณสาไป option ทางด้านลายนอกทุ่นเขียวพร้อมกัน ทุ่น ส้มพร้อมกันครับเอาละครับลายในลายนอกครับ
คนอย่างอรรถพลครับ
โอ้ยแล้วเหมือนว่าอัตพลคุณขานั้นทางด้านลายนอกจะเริ่มเร็วกว่าเล็กน้อย
ไม่ได้ยอมง่ายๆอยู่แล้วครับอรรถพลคุณสาครับมาอีกแล้วครับ
อัตพลจะเริ่มเร็วกว่าเล็กน้อยครับ ลูกอีสานต้องยืนหนึ่งครับรุ่นนี้
กองเชียร์ก็มันไปด้วยครับ
เอาละครับ
ลุ้นกันทุกช็อตครับ
ธีรพงศ์พิมพาวัฒน์ยังเหนียว อุ้ยแล้วดูโมโต้นี้ในรอบนี้ เพิ่มพลธีรพัฒน์พาณิชย์ตามติดขึ้นมาชิดเลยครับหนึ่งสองสามชิดแล้วก็ที่สี่ตามมาห่างๆชัยพลคุณทยาและอรพันธ์ตามมาที่ห้า
โอ้โหแล้ว ใครจะเชียร์ใครครับกองเชียร์ลูกอีสานครับอยู่ไหนครับขอเสียงหน่อยครับเช็คเสียงหน่อยครับ
โอ้ย
โอ้โหนี่ครับกองเชียร์อรรถพลคุณสามีไหมครับ โอ้โหนี่ครับ
ต้องบอกว่าฐานะเจ้าบ้านเจ้าถิ่นพี่อ้อนของเรานี่แชมป์ระดับโลกลูกอีสานขึ้นมายืนหนึ่งได้แล้วครับท่านผู้ชมแต่ข้างหลังตามลุมมันแน่นจริงๆรักษาหนึ่งขึ้นลายในไว้ครับโอ้ยแล้วดูลายนอกอัธพลคุณสาก็แรงขึ้นมาเรื่อยๆ
โอ้
แรงขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ย โอ้ย
ขอเสียงเชียร์เทกำลังใจ
โอ้ ย โอ้
จากที่โลวิภาวัฒน์ครับ
ย สุดจริงๆครับรุ่นนี้ครับคุณอาร์ตเชียร์ใครครับผมให้คุณเลือกก่อนบ้าง
โอ้โห โอ้ ยผมนี่ เอฟ ซี จริงๆต้องบอกว่านักกีฬาห้าคนหัวแถวเนี่ยผม เอฟ ซี หมดเลยนะแต่ชั่วโมงนี้คงต้องเชียร์ผู้นำแหละครับเพราะว่าโดนลุมหนักจริงๆ
อ่า โอ้โห
โอ้ ธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ยืนหนึ่งอย่างแข็งแกร่งครับ
งั้นผมขออนุญาตแบ่งใจไปเชียร์เจ้าออยตะบนคุณสาแล้วครับ
โอ้โห
ให้ทำความเร็วขึ้นมาแซงคว้าที่หนึ่งในโมโต้นี้ได้ครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เชียร์ใครครับพิมพ์หมายเลขเรือมาได้ในช่องแชทได้เลยครับ
โอ้เก้าหนึ่งเจ็ดสามสิบห้าเจ็ดสิบโอ้โหมารัวมารัวครับ
มารัวๆครับมารัวๆครับได้หมดครับ
โอ้สู้สู้ครับน้องเอสามสิบห้ามากันเป็นแถวเลยครับตอนนี้และอีกครั้ง จังหวะนี้แหละแยก option เอาอีกแล้วครับ
น่ากลัวครับ
ธีรพงศ์พิมพาวัฒน์เลือก option ทางด้านลายในโอ้ยบัมทุนเขียว
โอ้โหเข้าชิดเลย
บัมทุนเขียวครับ
ชิดแบบบัมทุนเลยละครับ
อัธพลคุณสา option ลายนอกเพิ่มพลจิรพัฒน์พานิชตามกดดันลายในต่อครับเอาแล้ว
โอ้ย
ถูกจิกในนอกเลยครับชยพลคุณทยายตามมาลายในอีกคนหนึ่ง
โอ้โห รอดไหมรอดครับจังหวะนี้
โอ้ยสามต่อหนึ่งสามต่อหนึ่ง
รอดไหม รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้าย
แล้วโดนแล้วโดนแล้วโดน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 เย้
ยืนได้อยู่ครับยืนได้อยู่ครับโอ้ย
หมดครับอัธพลกุลสาขึ้นนำเย้ โอ้โหแล้วจะโดนสองลำเลยไหมครับเนี่ยพี่เรือธีรพงศ์
โอ้ย
ปุ้ยออกอาการครับหมดครับธีรพงศ์หมดจ้ริงๆครับ
โอ ยเรือมีปัญหาเลยครับโอ้
โดนแซงสองลำ
ผ่อนเรือให้เห็นเลยครับธีรพงศ์พิมพาวัฒน์
แล้วเพิ่มพลขึ้นมาเป็นที่สองแต่ว่าเพิ่มพลบอก ยังไม่พอยังไม่พอครับที่สองยังไม่พอครับเพิ่มพลจะเอาที่หนึ่งแล้วครับตอนนี้ ยิงความเร็วตรงเข้ามาด้านนอกครับ ตัดสินกันแล้วครับ อัธพลครับรู้ว่าเพิ่มพลเก่งข้างนอกครับตัวเองออกข้างนอกครับโอ้ย เขี้ยวจริงๆครับ
เพิ่มพลมาทางด้านในครับอัธพลไปทางด้านนอกครับ
เจ้าออยครับโอ้โหเขี้ยวลากดินเลยครับ
อีออนธีรพงศ์พิมพาวัฒน์มา option ทางด้านนอกชยพลคุ้มทยาย
นี่ครับ
option ทางด้านในครับ หนึ่งสองสามสี่สลับขาในนอกครับ
เก่งนักใช่ไหมด้านนอกอัธพลบอกไม่ให้ครับ ออกข้างนอกแทนครับแล้วคว้า
เอาเลยครับ
แชมป์นะครับในโมโต้นี้ครับโอ้โห
นี่ ทีมชาติไทยเหรียญทองเอเชียนเกมอัธพลคุณสาครับคว้าที่หนึ่งในรุ่นนี้ครับ
สะใจครับทั้งการไล่แซงทั้งการวางเกมครับต้องยอมครับอัธพลกุลสาครับ
ท่านผู้ชมเกมสนุกไหมครับถ้าเกมสนุกปรบมือให้กับนักกีฬาดังๆสักครั้งครับ
โอ้ เหลือเกินครับอัธพลกุลสาครับดอกนี้